เพื่อนๆครับมีเรื่องมาแลกเปลี่ยนเพราะว่ามีข้อมูลจากสภาองค์กรผู้บริโภคน่าสนใจมากใครที่กำลังจะนำรถเข้าอู่ซ่อมรถ ก่อนออกเดินทางในช่วงสงกรานต์นี้นะฮะอย่าลืมเก็บหลักฐานทุกชิ้นที่ได้จากอู่ซ่อมรถเอาไว้ให้ดี เรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังฮะ มีอะไรบ้างครับหลักฐานชื่อที่อยู่ของผู้ประกอบธุรกิจอู่ซ่อมรถวันเดือนปีที่มีการส่งมอบรถยนต์ให้ซ่อมแล้วก็วันเดือนปีนะที่รับมอบรถเมื่อซ่อมเสร็จ วันเดือนปีที่อู่ได้รับเงินจากเจ้าของรถหรือว่าค่าตอบแทนการให้บริการซ่อมรถยนต์ รายละเอียดยี่ห้อรุ่นหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถัง แล้วก็หมายเลขทะเบียนของรถยนต์ที่เอาไปซ่อม ระยะเวลานะครับในการ ใช้ของรถยนต์นะครับในวันที่รับมอบเพื่อซ่อมแล้วก็ในวันที่ซ่อมเสร็จ นะรายการที่ซ่อมมีอะไรบ้าง ค่าบริการซ่อมรถยนต์เท่าไหร่ กรณีที่ว่ามีการเปลี่ยนอะไหล่ต้องระบุรายการยี่ห้อและก็สภาพของอะไหล่ที่เปลี่ยนและก็ราคาอะไหล่อย่างชัดเจน นะระยะเวลาหรือว่า ระยะทางการรับประกันคุณภาพในงานซ่อมแล้วก็การรับประกันอะไหล่ที่เปลี่ยนไป นะลายมือชื่อสำคัญมากนะครับผู้มีอำนาจหลักฐาน ที่เขาสามารถเซ็นได้ในการที่จะรับเงินเนี่ยใบเสร็จรับเงินอะไรอย่างเงี้ยต้องมีนะ และต้องไม่มีข้อความที่มีลักษณะเหมือนว่า เป็นความหมายเกี่ยวกับการยกเว้นหรือว่าจำกัดความรับผิดชอบของอู่รถยนต์ในตรงนี้นะฮะ นะเพื่อนๆต้องเก็บเหล่านี้ไว้ถ้าเกิดว่าไม่มีตามนี้เนี่ย อู่ไม่ยอมส่งมอบหลักฐานการซ่อมหรือว่ารายการข้างต้นที่สภาองค์กรผู้บริโภคนะครับมีการส่งต่อข้อมูลตรงนี้สำคัญมากนะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือว่าปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ โอ้ข้อมูลนี้ดีมากครับถือว่าเป็นเป็นคุณต่อผู้บริโภคนะผู้บริโภคอย่างเราเองมีสิทธิ์นะฮะดังนั้นเมื่อไหร่ อะไรที่กระทบสิทธิ์ของคุณคุณสามารถไปร้องสคบได้หนึ่ง หรือไปร้องสภาองค์กรของผู้บริโภคได้หรือเรียกสั้นๆว่าสภาผู้บริโภคนั่นเอง นะ เอาละครับน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับฟังกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับเพื่อนๆครับฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กดหมายเลขสามด้วยนะครับ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผมเป็นนักจัดรายการเองเดี๋ยวผมก็จะคอยทำคลิปเตือนภัยมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ติดตามกันตลอดนะครับแล้วก็ข่าวอื่นอีกมากมายด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ